ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเราใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ นะครับเขาจะเก่งเรื่อง Honda มากๆ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะครับ นี่ต้องบอกว่าอู่นี้ครับ Honda ล้วนๆ ดี เค ได้มีแจ๊สต้องบอกว่าแจ๊สนี่โอ้โหเครื่องอลังการมากนะครับ ครับผมโอสมาคมรถแต่งครับก็วันนี้นะครับผมจะพาเจ้าซิตี้คันนี้นะครับไปเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเราไปงานรถกันนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็ประมาณหกร้อยโลนะครับเดินทางไกลมากๆใช้เวลาเดินทางเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับก็จริงๆเราต้องเช็คละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำนะครับแล้วก็น้ำในที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็พวกลมยางแล้วก็เช็คเครื่องต่างๆนะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับอันนี้สำคัญมากเลยจริงๆลมยางเนี่ยเราสามารถเช็คได้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นลมยางแล้วครับแล้วก็ดูพวกเขม่ารอยเบรกต่างๆนะครับจริงๆเราดูเบื้องต้นเนี่ยลมยางนะครับถ้ามันอ่อนเนี่ยมันจะยุบลงไปเยอะนะครับแล้วเราก็เดินดูรอบๆคันนะครับว่าจุดยึดต่างๆเนี่ยเรียบร้อยไหมนะครับแล้วก็เช็คพวกเบรกหลังนะครับลมยางหลังนะครับส่วนด้านหลังเราก็ดูพวกจุดยึดท่อต่างๆนะครับแต่รถใหม่เนี่ยเราไม่ต้องเช็คนานก็ได้นะครับเพราะว่ารถใหม่เนี่ยมันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับส่วนรถเก่าเนี่ยเราต้องเดินเช็คละเอียดเลยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ About Race Garage นะครับก็จะเป็นอู่ที่ทำ Honda โดยตรงเขาจะเก่งเรื่อง Honda มากๆของเหลวเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับรถที่เราจะเดินทางไกลๆนะครับอย่างเช่นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องจริงๆน้ำมันเครื่องเนี่ยกับรถไฮบริดเนี่ยเราต้องเลือกน้ำมันเครื่องให้ตรงสเปคนะครับเพราะว่ารถไฮบริดเนี่ยมันทำงานทั้งสองระบบก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเลือกน้ำมันให้มันตรงนะครับไปเดี๋ยวเราไปที่อู่กันเลยดีกว่านะครับคลิปนี้ต้องบอกว่าถ้าใครไม่อยากกินข้าวลิงต้องดูเลยครับ วันนี้เราจะไปต่างจังหวัดกันครับเราจะเดินทางไปสุราษฎร์ธานีครับคันนี้เป็นรถใช้ในชีวิตประจำวันเลยคันนี้เป็น Honda City เอ่อ พี เอช อี วี ครับเป็นไฮบริดคันนี้แรงบิดเยอะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มอเตอร์สองตัวก็ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ยืนพื้น หนึ่งก็คือลมยางนะครับสองก็คือใบปัดน้ำฝนอันนี้สำคัญมากเวลาฝนตกนะครับลงใต้นี่ฝนสำคัญเลยแล้วก็สามก็คือเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเดินทางไกลๆเนี่ยเครื่องยนต์ร้อนครับเราใช้กำลังเครื่องยนต์หนักมากจริงๆระบบไฮบริดเนี่ยเราควรเลือกน้ำมันให้มันเหมาะสมกับระบบไฮบริดนะเพราะว่าระบบมันค่อนข้างซับซ้อนควรจะเลือกน้ำมันที่เหมาะกับมันจริงๆนะครับก็วันนี้เราจะไปที่ About Race Garage นะครับครับอู่นี้เขาก็จะทำเน้น Honda เลยแล้วเขาก็ทำรถแข่งด้วยนะครับอู่นี้เชี่ยวชาญ Honda โดยเฉพาะเลยอู่นี้รถเนี่ยเราก่อนออกเดินทางอ่ะเราควรเช็คตลอดนะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราเดินทางไกลเนี่ยก็จะเช็คละเอียดหน่อยจะเช็คหลายจุดมากๆนะครับผมเป็นคนชอบไปงานรถครับเดินทางบ่อยนิดนึงเพราะว่างานรถก็จะจัดหลายๆจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็จะไปบุรีรัมย์บ้างเชียงใหม่บ้างสุราษฎร์บ้างภูเก็ตบ้างการเดินทางไกลเนี่ยการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญครับถ้าเราไปสัก สี่ห้า ชั่วโมงแล้วว่ามันจะมีอาการง่วงแน่นอนแล้วก็จะเกิดการหลับในนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงอู่ About Race Garage แล้วครับเดี๋ยวเราไปเช็คความพร้อมของรถยนต์คันนี้กันดีกว่าไปครับ อู่นี้ต้องบอกว่านี่ Honda เยอะมากๆนะครับอู่นี้ไปเดี๋ยวพาไปดูในอู่นี้ว่า อี เค ได้นะครับแล้วก็มีแจ๊สต้องบอกว่าแจ๊สนี่โอ้โหเครื่องอลังการมากนะครับนี่ Honda Jazz นี่ครับเรามาเจอเจ้าของอู่ด้วยสวัสดีครับพี่เบนซ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อู่พี่นี่ทำ Honda ล้วนเลยปะ
ใช่ครับก็มีรุ่นอื่นบ้าง
รุ่นอื่นบ้างก็คือลูกค้ารุ่นอื่นเราก็รับใช่ไหม
ใช่ รับครับเป็น service รถบ้านด้วย
อืมแล้วก็ทำรถแข่งด้วย
ใช่ครับ ทำรถแข่งเป็นหลักใช่
พี่ขับเองด้วยไหม
ขับเองด้วยครับ
โอ้ยขับเองด้วยเหรอ
ใช่ครับ
พี่พามาดูคันข้างหน้าหน่อย
ได้ครับ
คันนี้คือใกล้เสร็จหรือยังพี่
คันนี้จะต้องวิ่งต้นเดือนธันวานี้แหละครับใกล้เสร็จ
ต้นเดือนธันวานี้โอ้ยแต่ยังอยู่สภาพนี้ทันเหรอ
ใช่ ท่านครับมีเครื่องมีอะไรหมดแล้วครับ
อ๋ออ่ะแล้วสองตัวนี้พี่
ใช่ อ๋อเครื่องสองตัวนี้เป็นเครื่องเครื่อง spare เก็บไว้เฉยๆครับ
อันนี้เครื่อง spare
ใช่ครับ
อ๋อพี่เปิดเปิดเครื่องจริงให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้ครับ
นี่เครื่องจริงเป็นไงอันนี้เครื่องอะไรพี่
เอ่อดีสิบห้าครับ
ดี สิบห้า
สิบห้า
คันนี้ลงรุ่นอะไรพี่
อันนี้เป็น Toyota เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่ง เอส ครับ
อืมก็คือทำเองขับเอง
ทำเองคันนี้คันนี้มีคนขับของผมจะขับอีกคันหนึ่งใช่จะเป็นคันใหม่
อ๋ออย่างนี้พี่เวลาเนี่ยตอนนี้ผมจะไปต่างจังหวัดแต่ถ้าพี่ไปต่างจังหวัดเนี่ยพี่เช็คอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องเอ่อของเหลวฮะน้ำมันเครื่องผ้าเบรกอะไรพวกนี้เป็นเป็นต้นนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อการใช้ใช้ทั่วไปอะฮะพวกที่ปัดน้ำฝนพวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ อื ม โอเค
ใช่
นี่วันนี้ผมมาพาซิตี้มา service ที่นี่เดี๋ยวไงฝากพี่ดูแลหน่อยนะ
ครับผม ได้เลยครับยินดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่เบนซ์ เอาละครับถึงเวลาขายของแล้วครับถึงผมไม่บอกเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้อยู่ดีนะครับก็ต้องบอกว่าการเลือกน้ำมันเครื่องนะครับของรถไฮบริดนะครับคันนี้นะครับของผมเนี่ยเป็น City พี เอช อี วี นะครับก็เลยต้องใช้น้ำมันให้มันตรงรุ่นนะครับเพื่อเค้นประสิทธิภาพให้มันดีที่สุดนะครับตัวผมเองเนี่ยเลือกใช้เป็น ENEOS X Series นะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับต้องบอกว่าเหมาะกับรถ City Hybrid มากนะครับคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับนั่นก็คือหนึ่งนะครับเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้มาตรฐานนะครับ เอ พี ไอ เอส พี นะครับ ยู แซ จี เอส หก นะครับสองนะครับเหมาะกับรถเบนซินและก็แก๊สโซฮอล์สมรรถนะสูงๆนะครับอย่าง City คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ซี เอ็น จี เอ็น จี วี แล้วก็ แอล พี จี นะครับได้หมดเลยนะครับต้องบอกว่าครอบจักรวาลมากๆนะครับสามนะครับป้องกันการสึกหรอนะครับป้องกันการเกิดพวกเขม่านะครับหรือสิ่งสกปรกที่ลูกสูบได้ดียิ่งขึ้นนะครับสี่ป้องกันการเกิดโคลนในระบบหล่อลื่นนะครับต้องบอกนี่ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับข้อห้านะครับอันนี้คือสำคัญเลยก็คือยืดอายุการใช้งานของรถที่คุณรักนะครับพูดเยอะไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันดีกว่า ลืมบอกไปนะครับ ENEOS เนี่ยยังมีอีกหนึ่งเบอร์นะครับนั่นก็คือ ENEOS X Series ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับเป็น เอส พี Super Fully Syn เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับได้มาตรฐาน เอ พี ไอ เอส พี นะครับเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะครับต่างกันแค่เบอร์ความหนืดนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับเลือกใช้น้ำมันเครื่องตามเบอร์ความตามความเหมาะสมนะครับของรถนะครับไปเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่า นี่ครับอัตราเร่งครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าอัตราเร่งมาดีมากนะครับ เครื่องยนต์ก็คือเดินดีขึ้นนะครับเราจะฟังจากเสียงเครื่องที่เข้าไปในกล้องนะครับต้องบอกว่า smooth มากๆศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเราใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับพอเรา kick down เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าเครื่องอ่ะมันเดินดีใช่ปะเกียร์มันจะเปลี่ยนตามรอบเครื่องได้ดีขึ้นมันทำให้รถเราอ่ะวิ่งได้ดีขึ้นครับตอนเหยียบคันเร่งเนี่ยรถเนี่ยไปตามเท้าเราเลยนะครับต้องบอกว่าเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง kick down ให้ดูนะครับว่ารอบมันขึ้นเร็วขนาดไหนนะครับนี่ครับ นี่ครับรอบเดินดีมากๆนะครับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยคือ smooth นะครับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้นนะครับเพราะว่ารอบเราเนี่ยเดินไวขึ้นนะครับเนื่องจากน้ำมันเครื่องมันเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับนี่ครับแล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่า เราเลี้ยวซ้ายแล้วเนี่ยเราจะกลับไปที่เดิมยังไงนะครับแต่เบื้องต้นแล้วก็คงต้องพยายามกันนิดนึง อัตราเร่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้ต้องบอกว่าน้ำมันเครื่องเขาทำงานได้ดีนะต้องบอกว่าตอนนี้พร้อมไปสุราษฎร์มากๆไม่ว่าจะเป็นขึ้นเหนือล่องใต้นะครับเดี๋ยวก็จะมีงานที่ชลบุรีนะครับบุรีรัมย์นะครับต้องบอกว่าผมไปหลายๆงานมากๆส่วนใหญ่ก็จะใช้ Honda City คันนี้นะครับเพราะว่าอีกคันหนึ่งผมจะเป็น Camry นะครับก็จะคันนั้นก็ใช้ ENEOS เหมือนกันแต่ว่าคันนั้นน่ะถ้าเราไปไกลเนี่ยน้ำมันค่อนข้างจะเปลืองนะครับคันนี้ก็จะ save save น้ำมันนิดนึงต้องบอกว่าคือถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องที่ยืดระยะเกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดการสึกหรอของเครื่องเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนน้ำมันเครื่องมันสกปรกแล้วอะมันสกปรกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ยสึกหรอไวขึ้นนะครับซึ่งน้ำมันเครื่องที่ดีเนี่ยจะมีหน้าที่เคลือบนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของมันได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเวลาถ่ายออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยถึงแม้จะดำนะครับแต่ว่าจะมีความเงานะครับแปลว่าน้ำมันเครื่องก็ยังใช้ได้อยู่แต่ถ้ามันอายุเยอะมากๆแล้วเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ไป test มาก็คือขับสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็รอบต้นเนี่ยมาเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแล้วก็ขับลื่นขึ้นเอาง่ายๆว่าเราขับรถสนุกขึ้นต้องบอกว่าตอนนี้พร้อมมากๆแล้วครับที่เราจะเดินทางไกลนะครับไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะครับเราเช็คของเหลวต่างๆนะครับแล้วก็พวกลมยางนะครับน้ำยาหม้อน้ำแล้วหัวใจสำคัญเลยนั่นคือน้ำมันเครื่องนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับน้ำมันเครื่อง ENEOS นะครับ X Series นะครับ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ เอส พี Eco Fully Syn นะครับแล้วก็อีกตัวนะครับเป็น ENEOS X Series นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เอส พี Super Fully Syn เทคโนโลยีเหมือนกันครับแต่ว่าต่างกันที่เบอร์ความหนืดนะครับก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับรถของคุณนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับเพจสมาคมรถแต่งนะครับยังไงเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้เรามีทั้ง Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Twitter นะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะคือ Boxer Racing นะครับยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับก็ยังไงวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวเดินทางนะครับไปสุราษฎร์ธานีนะครับสวัสดีครับ